เมื่อนักท่องเที่ยวเดินทางมาพักผ่อนหย่อนใจที่สยามประเทศ แต่ดันเผชิญกับหายนะสึนามิแห่งท้องทะเลอันดามัน กลายเป็นโศกนาฏกรรมที่เต็มไปด้วยคราบน้ำตา วันนี้ลุงเท็ดพาสปอยหนังมฤตยูคลื่นยักษ์ The Impossible เป็นหนังปี 2012 เตรียมใจไว้ให้ดี แล้วไปรับชมพร้อมกันได้เลยครับ เบื่อไหมที่กำลังฟังเพลงฟินๆ ฟังเรื่องผี หรือฟังสปอยหนังที่กำลังถึงฉากผี แต่ดันเจอโฆษณามาขัดจังหวะให้เสียอารมณ์ ลุงเท็ดขอแนะนำ YouTube Premium ในราคาถูก 59 บาทต่อเดือน จากปกติ 209 บาท ล็อกอินได้ครบทุกอุปกรณ์ คุณภาพเสียงที่ดีกว่า สามารถปิดจอในขณะเล่นได้อีกด้วย ต่ออายุเมลเดิมได้ตลอดเวลา มีแอดมินคอยดูแลตลอดอายุการใช้งานสำหรับท่านที่มีอยู่แล้วก็สามารถย้ายมาอยู่กับเราได้ สมัครวันนี้แถมฟรี YouTube Music มูลค่า 129 บาทให้เลยฟรีๆเพียงแค่สแกน ID Line ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้สำหรับคุณผู้ชมท่านใดสนใจ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ลุงเท็ดรับประกันว่าได้ชัวร์ไม่มัวนิ่มสำหรับท่านที่ใช้บริการร้านอื่น ก็สามารถย้ายมาใช้กับพวกเราได้เลย อย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรานะครับ สร้างจากเหตุการณ์จริงในปี 2004 เปิดเรื่องมาที่คู่สามีภรรยา มาเรียและเฮนรี่ ที่พาลูคัสลูกชายคนโต โทมัสลูกชายคนกลาง และไซมอนลูกชายคนเล็ก ไปเที่ยวพักผ่อนในช่วงวันหยุดคริสต์มาสที่ออคิสบีชรีสอร์ทในเขาหลัก แดนสวรรค์ภาคใต้ของประเทศไทย โดยหวังว่าจะสร้างภาพจำแห่งความสุขในช่วงปลายปี เมื่อถึงที่พัก 5 ชีวิตเพลิดเพลินไปกับทิวทัศน์ยามเย็นของท้องทะเลอันดามัน ดื่มด่ำกับรสชาติอาหารที่เป็นเอกลักษณ์ ชมแสงของโคมลอยในยามค่ำคืน และนอนหลับพักผ่อนด้วยความอ่อนเพลีย จวบกระทั่งเช้าวันรุ่งขึ้น ตรงกับวันที่ 26 ธันวาคม ปี 2004 เฮนรี่และมาเรียเซอร์ไพรส์ลูกๆด้วยของขวัญคริสต์มาส จากนั้นก็พากันไปอาบแดดบนชายหาด ดำน้ำตื้นเพื่อชมแนวปะการังสวยงาม แต่หลังจากกลับไปแช่ตัวในสระที่รีสอร์ทได้ไม่นาน จู่ๆมาเรียก็สัมผัสได้ถึงลมกรรโชกไอน้ำที่ก่อตัวขึ้นฉับพลัน พร้อมกับแผ่นดินไหวที่สั่นสะเทือนมาแต่ไกล ฝูงนกบินหนีตายกันให้ควัก และช่วงไม่กี่วินาทีหลังจากนั้นสึนามิลูกยักษ์ก็ซัดโถมชายฝั่งโดยไม่ทันตั้งตัว พัดทุกอย่างล้มระเนระนาดไม่เหลือชิ้นดี ดูดกลืนร่างทุกคนบริเวณนั้นจนหมดสิ้น ครอบครัวของมาเรียก็ไม่รอด ถูกกระแสน้ำเล่นงานพรากจากกันไปคนละทิศระหว่างที่มาเรียเกาะต้นไม้เอาไว้ได้ เธอเห็นมาคัสถูกคลื่นซัดไปไกลโข จึงปล่อยตัวเองลอยตามน้ำไปหาลูจนพลาดโดนกิ่งไม้เฉือนเป็นแผลฉกรรจ์และเพราะควบคุมตัวเองไม่ได้ จึงถูกพัดไปอีกทาง มาคัสได้ต้องเป็นฝ่ายลอยตัวเข้าไปหา ชั่วอึดใจทั้งคู่ก็เกาะฟูกได้สำเร็จทว่าเสาไฟฟ้าดันแยกทั้งสองออกจากกันตามด้วยคลื่นระลอกสองที่ซัดโถมมาติดๆทำให้เศษซากที่ลอยมากับน้ำเสมือนหากระสุนพุ่งใส่ร่างเหยื่อลูคัสถูกวัตถุนับไม่ถ้วนกระแทกใส่ตัวจนเป็นแผลเต็มไปหมดโชคดีที่เสาไฟฟ้าช่วยให้เด็กชายยึดเกาะเอาไว้ได้มาคัสร้องหาแม่ด้วยความกลัวและคิดว่ามาเรียอาจตายไปแล้วก็ได้แต่แล้วเสียงร้องเรียกได้ปลุกหญิงที่สติเลือนรางให้กลับมารู้สึกตัวอีกครั้งก่อนว่ายเข้าหากันท่ามกลางคลื่นที่เริ่มสงบลงโดยใช้ขอนไม้เป็นที่ยึดเกาะมาเรียปลอบขวัญมาคัสด้วยการบอกก็มันผ่านไปแล้วลูกพวกเราปลอดภัยแล้วหลังสถานการณ์ทุเลาลงทั้งคู่แบกร่างสะบักสะบอมตามหาสมาชิกครอบครัวคนอื่นๆระหว่างทางเต็มไปด้วยซากศพและสารพัดสิ่งของนับไม่ถ้วนขณะขาของมาเรียเป็นแผลเวอะหวะจนมาคัสแทบทนดูไม่ได้จึงขอเป็นฝ่ายเดินนำหน้าเพื่อจะได้ไม่ต้องเห็นภาพเหล่านี้เมื่อโผล่พ้นแนวป่าภาพเบื้องหน้าเผยเห็นโศกนาฏกรรมภาคพื้นดินที่เละเทะไปหมดเวลาเดียวกันมีเสียงเด็กคนหนึ่งร้องเรียกให้ช่วยมาเรียพยายามมองหาไปยังต้นตอแต่ลูคัสแย้งว่าเราไม่มีเวลาแล้วต้องรีบปีนไปหลบบนที่สูงก่อนที่คลื่นลูกใหม่จะตามมาอีกฝ่ายบอกว่าหากนั่นเป็นเสียงของโทมัสหรือไซมอนล่ะลูกจะปล่อยให้เขาตายหรือไงท้ายที่สุดลูคัสก็ใจอ่อนเสี่ยงเดินเข้าไปดูกับแม่ก่อนพบเด็กแปลกหน้าคนหนึ่งที่มีชื่อว่าแดเนียลและพากันไปหลบบนต้นไม้สูงปีนขึ้นไปด้านบนให้แน่ใจว่าอยู่ในระดับที่ปลอดภัยเก็บน้ำแถวนั้นมาดื่มประทังชีวิตขณะแดเนียลลูบหัวมาเรียด้วยความไร้เดียงสาดูแลเธอเสมือนแม่คนหนึ่งทำให้ทั้งสองรู้สึกอบอุ่นและลืมความโหดร้ายของโศกนาฏกรรมไปชั่วครู่ท่ามกลางความสูญเสียที่แผ่ขยายเป็นวงกว้างอย่างประเมินค่าไม่ได้ขณะทั้งสามวูบหลับด้วยความอ่อนเพลียลูคัสที่ตื่นก่อนรู้สึกว่าแม่เงียบผิดปกติราวกับคนไร้ลมหายใจจึงตรวจสอบว่าเธอยังมีชีวิตอยู่หรือไม่โชคดีที่ยังไม่ถึงคราวตายเพราะมาเรียได้ลืมตาตื่นขึ้นมาอีกครั้งก่อนที่ทั้งคู่จะถูกพบจากกลุ่มคนไทยในท้องที่ที่ตระเวนให้การช่วยเหลือโดยลากผู้บาดเจ็บกลับไปในระยะทางหลายร้อยเมตรทำมาเรียที่บาดเจ็บสาหัสถึงกับสลบเมือด เมื่อได้สติมาเรียพบว่าตัวเองอยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งรายล้อมไปด้วยคนไทยที่พยายามฟื้นฟูร่างกายเธอทั้งเช็ดตัวเปลี่ยนเสื้อผ้าและปฐมพยาบาลเบื้องต้นมาเรียรู้สึกอบอุ่นชนิดที่ไม่เคยได้รับจากที่ไหนกับการถูกคนที่ไม่รู้จักให้การช่วยเหลือราวกับเธอเป็นเครือญาติคนหนึ่งทำให้หญิงสาวถึงกับซาบซึ้งและเอาแต่พูดขอบคุณนับครั้งไม่ถ้วนเพราะอาการที่หนักเข้าขั้นวิกฤตและเกรงว่าทิ้งไว้นานแผลอาจจะติดเชื้อเอาได้มาเรียจึงถูกส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลตะกัวป่าโดยที่ลูคัสดูแลอยู่ไม่ห่างแต่กลับกันก็ได้เกิดพลัดหลงกับแดเนียลระหว่างทางเต็มไปด้วยภาพเป็นความหดหู่ใจ ไม่ว่าจะเป็นทีมกู้ภัยที่กำลังเคลื่อนย้ายศพแล้วร่างของผู้บาดเจ็บนอนเกลื่อนตามพื้นถนนเมื่อถึงที่หมายมาเรียถูกเคลื่อนย้ายไปยังแผนกฉุกเฉินทันทีในโรงพยาบาลแห่งนี้เต็มไปด้วยร่างของผู้บาดเจ็บที่ถูกเคลื่อนย้ายมาเช่นกันกับการทำงานที่ยุ่งเหยิงของเหล่าทีมแพทย์และเจ้าหน้าที่ประกอบกับเสียงกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดจากทั่วทุกสารทิศเมื่อหมอตรวจดูอาการของมาเรียสิ่งแรกที่ต้องทำคือให้ยาฆ่าเชื้อทันทีด้วยการฉีดและล้างแผลเพื่อป้องกันการติดเชื้อก่อนส่งตัวไปรอดูอาการที่ห้องพักรวมเมื่อเวลาผ่านไปมาเรียที่มีอาชีพเป็นหมอเหมือนกันและมีความรู้เกี่ยวกับวิชาชีพนี้จึงรู้สึกกังวลเกี่ยวกับขาของเธอเลยเอ่ยถามลูคัสว่าตอนนี้ขาแม่เป็นสีอะไรยังแดงๆอยู่ไหมซึ่งหากยังแดงก็แปลว่ามันยังดีอยู่แต่ถ้ากลายเป็นสีดำเมื่อไหร่แปลว่าติดเชื้อคำตอบของมาคัสทำให้เธอสบายใจขึ้นมาบ้างเนื่องจากมันยังเป็นสีแดงอยู่จากนั้นก็ทำความรู้จักกับผู้ป่วยเตียงข้างๆแต่ยังไม่ทันแนะนำตัวเธอก็สำลักออกมาเป็นเลือดมาเรียใช้ความรู้จากวิชาชีพบอกให้พยาบาลช่วยพลิกตัวตะแคงแต่แล้วตัวเธอเองดันมีอาการแบบเดียวกันรู้สึกผะอืดผะอมและหายใจไม่ออกก่อนพบเศษขยะเข้าไปอุดหลอดลมจนเกือบเอาชีวิตไม่รอดโชคดีที่เอาออกได้ทันเวลาต่อมาชายคนหนึ่งได้เดินเข้ามาตะโกนหาลูกสาวมาเรียที่เห็นลูกชายยังแข็งแรงดีเลยขอให้ทำประโยชน์ด้วยการช่วยเหลือผู้ที่กำลังเดือดร้อนคนอื่นๆมีคนจำนวนมากรอคอยที่จะได้พบหน้าครอบครัวอีกครั้งลูคัสปฏิบัติตามเสนอตัวช่วยเหลือเหล่าผู้ปกครองที่ตามหาลูกโดยจดชื่อผู้สูญหายลงในโน้ตและออกตามหาไปยังสถานที่ต่างๆรอบโรงพยาบาลหลายคนที่เห็นการกระทำของเด็กชายจึงรู้สึกมีหวังเนื่องจากลูคัสพูดภาษาอังกฤษซึ่งใช้สื่อสารกับคนที่พูดภาษาเดียวกันได้ดีกว่าผู้บาดเจ็บชาวยุโรปหลายคนจึงขอให้เขาช่วยตามหาสมาชิกในครอบครัวที่หายตัวไปจนกระทั่งเขาเจอเด็กชายคนหนึ่งนามว่าโมเตลเบรนสตอมซึ่งตรงตามรายชื่อผู้สูญหายลูคัสจึงบอกว่าฉันเจอพ่อนายก่อนสั่งให้รออยู่ที่นี่ส่วนฉันจะไปตามหาพ่อนายมาและไม่นานนักลูคัสก็ทำให้ทั้งสองได้พบหน้ากันอีกครั้งซึ่งก็ทำให้ตัวเองรู้สึกอิ่มเอมใจเป็นอย่างมากที่เป็นจุดศูนย์กลางทำความดีโดยไม่หวังผลตอบแทนจึงหวังนำเรื่องน่ายินดีไปเล่าให้แม่ฟังแต่กลับพบว่ามาเรียหายตัวไปแล้วโดยไม่แน่ใจว่าจะถูกเคลื่อนย้ายไปรักษาต่อที่อื่นหรือหมดลมหายใจและถูกส่งตัวไปห้องดับจิตกันแน่เลยถามคนไข้เตียงข้างๆว่าแม่ผมอยู่ไหนแต่ไม่ได้รับคำตอบใดกลับมาเลยลูคัสจึงโวยวายและบอกให้เอาแม่เขากลับคืนมาจนเจ้าหน้าที่สัญชาติไทยคนหนึ่งที่พูดอังกฤษได้เข้ามาบอกให้ลูคัสใจเเย็นๆและเขาได้ช่วยค้นหาแม่เธอเองโดยพาลูคัสไปฝากรวมไว้กับแผนกรักษาผู้เยาว์เจ้าหน้าที่สอบถามรายละเอียดเบื้องต้นจนรู้ว่าลูคัสไม่ได้มาประเทศไทยกับแม่แค่2คนแต่คนอื่นๆอย่างพ่อและน้องชายได้สูญหายไปจากโศกนาฏกรรมครั้งนี้แถมลูคัสจำเบอร์ญาติคนอื่นๆไม่ได้เลยทำให้ไม่สามารถโทรแจ้งข่าวกับครอบครัวที่อยู่ต่างประเทศได้อย่างไรก็ตามเธอสัญญาว่าจะช่วยค้นหาแม่ของลูคัสอย่างสุดความสามารถทิ้งให้เด็กน้อยนั่งร้องไห้อย่างหมดหวังเมื่อคิดว่าตัวเองอาจสูญเสียครอบครัวทั้งหมดไปอย่างไรก็ตามแม้ว่าโรงพยาบาลจะเต็มไปด้วยคนแปลกหน้าที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนต่างเชื้อชาติต่างวรรณะแต่กลับช่วยเหลือเยียวยาราวกับเป็นครอบครัวเดียวกัน แล้วหนังก็ได้เผยให้เห็นว่าเฮนรี่ยังไม่ตายกำลังตามหาลูกชายและภรรยาที่แนวชายฝั่งผลจากภัยพิบัติทำให้การค้นหาเป็นไปด้วยความยากลำบากโดยร่างกายของเฮนรี่เต็มไปด้วยบาดแผลและอ่อนล้าเต็มทนแต่เลือกฝืนสังขารค้นหาโดยหวังว่าคนที่ตนรักจะปลอดภัยแต่แล้วออคิสบีชรีสอร์ทที่เปรียบเสมือนสวรรค์ของเหล่านักท่องเที่ยวในตอนแรกบัดนี้มันกลายเป็นศูนย์รวมความสูญเสียที่ประเมินค่าไม่ได้ขณะเดียวกันเสียงกู้ภัยประกาศเตือนให้เหล่าผู้บาดเจ็บไปยังจุดนัดพบเพื่ออพยพไปยังที่ปลอดภัยเฮนรี่จึงกลับไปหาลูกทั้งสองที่ฝากไว้กับเพื่อนร่วมชาติซึ่งแสดงให้เห็นว่าโทมัสและไซมอนยังไม่ตายโดยบอกว่าลูกต้องลี้ภัยล่วงหน้าไปก่อนส่วนพ่อจะตามไปทีหลังเพราะพ่อทิ้งแม่กับลูคัสไม่ได้พ่อต้องหาพวกเขาให้เจอแม้ว่าโทมัสดึงดันที่จะออกค้นหาด้วยแต่เฮนรี่มอบหมายให้เขาดูแลไซมอนอีกฝ่ายจึงต้องตบปากรับคำด้วยความไม่เต็มใจโดยฝากฝั่งให้หญิงคนหนึ่งช่วยดูแลลูกทั้งสองหลังจากรถแล่นออกไปเฮนรี่ตะเวนขอใช้โทรศัพท์เพื่อโทรแจ้งข่าวกับทางบ้านแต่ก็ถูกปฏิเสธเนื่องจากพวกเขาต้อง save แบตเอาไว้ใช้ในยามฉุกเฉินเช่นกันจากนั้นจึงตามหาภรรยาและลูกชายอย่างไร้จุดหมายท่ามกลางอาการบาดเจ็บที่รุนแรงมากขึ้นกระทั่งรถกู้ภัยผ่านมาเจอเขาพวกเขาจึงพาเฮนรี่ไปรวมกับคนอื่นๆที่จุดรวมพลที่นั่นทำให้เขาพบกับเพื่อนร่วมชะตาเดียวกันนามว่าข่าวก่อนแบ่งปันเรื่องราวอันน่าสะเทือนใจที่เกิดขึ้นในพวกเขาในเวลานั้นโดยส่วนใหญ่ต่างสูญเสียคนรักจากภัยพิบัติครั้งนี้เมื่อข่าวรู้ว่าเฮนรี่ต้องการใช้โทรศัพท์เขาจึงให้อีกฝ่ายใช้มันโดยไม่ลังเลเฮนรี่โทรหาพ่อของมาเรียและแสดงความเสียใจเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นโดยสัญญากับเขาว่าจะตามหาครอบครัวทุกวิถีทางหลังวางสายข่าวอาสาช่วยเฮนรี่ตามหามาเรียด้วยอีกแรงด้านของโทมัสและไซมอนได้รับการดูแลอย่างดีจากผู้ลี้ภัยคนอื่นๆซึ่งอพยพไปอยู่บนภูเขาสูงขณะเฝ้าระวังคลื่นและลอกที่3ฝั่งของลูคัสที่กำลังนั่งร้อนใจอยู่ในศูนย์ดูแลผู้เยาว์ถูกพาตัวไปดูเครื่องประดับของผู้เสียชีวิตโดยที่เด็กชายระบุว่าไม่มีเครื่องประดับชิ้นไหน ที่เป็นของแม่เขาเลย จึงถูกพาตัวไปหาผู้ป่วยรายหนึ่งที่มีชื่อว่าเมอริลบาน ซึ่งจริงๆแล้วเธอมีชื่อว่ามาเรียเบนเนตแต่เพราะความผิดพลาดของพยาบาลที่หยิบแฟ้มคนไข้สลับกัน จนทำให้เข้าใจผิดคิดว่าตายแล้ว อย่างไรก็ตามลูคัสและมาเรียได้พบหน้ากันอีกครั้ง โดยอาการของมาเรียตอนนี้ หลังจากเข้ารับการผ่าตัดช่องอก เธอเสียเลือดมากแล้วร่างกายอ่อนแอ จนทำให้ไม่สามารถผ่าตัดขาซึ่งกำลังจะติดเชื้อได้ เนื่องจากต้องรอให้เธอแข็งแรงกว่านี้ก่อน ซึ่งไม่อาจพูดได้เต็มปากว่าเธอปลอดภัยมากแค่ไหน ฝั่งของเฮนรี่และคาร์ลกำลังตามหาครอบครัวของพวกเขาในที่ต่างๆ แต่ก็ยังไม่พบเบาะแสเช่นเคย ศพคนตายหลายรายก็ไม่สามารถระบุอัตลักษณ์ได้ เฮนรี่จึงเปิดแผนที่ดูสถานพยาบาลข้างเคียง ซึ่งก็พบว่าโรงพยาบาลตะกัวป่าอยู่ใกล้ที่สุด ทั้งคู่จึงต้องหารถเพื่อเดินทางไปที่นั่น ขณะเดียวกันเฮนรี่เห็นหญิงคนหนึ่งที่เขาฝากฝั่งโทมัสและไซมอนไว้ จึงเดินเข้าไปถามว่าลูกผมอยู่ไหน อีกฝ่ายบอกว่าเธอและเด็กๆถูกจับแยกออกจากกัน เจ้าหน้าที่ไม่ให้เธอไปกับพวกเขา ซึ่งก็ทำให้เฮนรี่เครียดหนักกว่าเดิม เนื่องจากครอบครัวของเขากระจัดกระจายไปคนละทิศแล้วภาพก็ฉายให้เห็นว่าโทมัสและไซมอนนั่งอยู่บนรถกำลังถูกพาตัวไปยังสถานที่แห่งหนึ่ง ด้านของลูคัสที่กำลังเฝ้าแม่ บังเอิญเจอเด็กน้อยแดเนียลที่เขาช่วยเอาไว้ในตอนแรก เมื่อเดินตามไปดูก็เห็นภาพอบอุ่นหัวใจ เนื่องจากหนูน้อยได้พบหน้าพ่ออีกครั้ง เลยเอากลับมาเล่าให้แม่ฟัง แต่ถูกถามขัดว่าตอนนี้ขาแม่เป็นสีอะไร ลูคัสเปิดดูและต้องตกใจที่เห็นว่ามันเป็นสีดำ แต่ก็ต้องโกหกแม่ว่าสีแดง เพื่อให้เธอไม่รู้สึกกังวล ก่อนไปบอกกับพยาบาลว่าตอนนี้ขาของแม่ผมน่าจะแย่แล้ว อีกฝ่ายบอกว่าฉันจะพาแม่จะเข้าห้องผ่าตัดเดี๋ยวนี้ แล้วเราจะทำสุดความสามารถ ฝั่งของเฮนรี่ที่มาถึงโรงพยาบาลตะกัวป่าพอดี แต่คนขับให้เวลาเฮนรี่แค่ 5 นาที ในการตามหาครอบครัวของเขา ก่อนจะไปยังศูนย์พักพิงแห่งอื่น ข่าวมอบกระดาษที่มีชื่อสมาชิกครอบครัวตัวเอง ให้เฮนรี่ช่วยตามหาอีกแรง เนื่องจากตัวเองเจ็บขาและไม่อยากไปเป็นตัวถ่วง จากนั้นเฮนรี่ก็ตระเวนหายังมีหวัง แต่ฝูงชนที่เยอะเกินไปทำให้คลาดกันไปมา โดยที่ทั้งสองไม่รู้เลยว่าอยู่ใกล้กันเพียงแค่ปลายจมูกหายใจ แต่แล้วลูคัสที่เห็นช่วงล่างของชายคนหนึ่ง และจำได้ว่าเป็นพ่อตัวเอง จึงรีบวิ่งตามลงไปดู เวลาเดียวกันรถที่โทมัสและไซมอนนั่งมา ก็ได้จอดรับเด็กคนอื่นๆ ที่โรงพยาบาลตะกัวป่าเช่นกัน แต่แล้วไซมอนเกิดปวดฉี่จึงวิ่งลงไปปลดปล่อยที่ด้านล่าง ขณะลูคัสเดินผ่านมาพอดีแต่ไม่ทันสังเกตเห็นเฮนรี่ที่หาลูกไม่เจอจึงกลับไปยังรถตามเวลานัดหมาย เพื่อไปค้นหายังศูนย์พักพิงแห่งอื่น ขณะโทมัสและไซมอนก็กำลังจะออกเดินทางต่อเช่นกันเสี้ยววินาทีนั้นลูคัสตัดสินใจตะโกนหาพ่อสุดเสียงน้องชายสองคนที่ได้ยินจึงจำได้ทันทีว่าเป็นเสียงของลูคัสซึ่งก็ทำให้ทั้งสามได้พบหน้ากันอีกครั้ง หลังจากพลัดพรากกันมานาน รวมถึงเฮนรี่ที่สังหรณ์ว่าครอบครัวตัวเองต้องอยู่ที่นี่ไม่ได้ติดรถไปด้วยและเลือกเดินกลับมาหาต่อ ก็ทำให้พวกเขาพบหน้ากันและกลับมาเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์ต่างกอดคอร้องไห้ด้วยความดีใจไม่เพียงเท่านั้นเฮนรี่ยังได้เจอกับมาเรียซึ่งก็ทำให้หญิงสาวรู้สึกโล่งใจที่รู้ว่าทุกคนปลอดภัยดีมาเรียที่เจ็บหนักบอกว่าฉันกำลังจะตายราวกับเป็นการสั่งเสียแต่เฮนรี่บอกว่าผมไม่ได้มาเพราะสิ่งนี้คุณจะต้องไม่เป็นอะไรพวกเขากำลังพาคุณเข้าห้องผ่าตัดขณะเดียวกันทีมแพทย์ก็มาพาตัวเธอเข้าห้องฉุกเฉินเพื่อยื้อชีวิตท่ามกลางความหวังของทั้งสี่ที่เฝ้ารออยู่หน้าห้องภายในห้องผ่าตัดผู้ป่วยเตียงข้างๆบอกกับมาเรียถึงเหตุผลที่ตัวเองต้องเข้มแข็งเพราะเธอต้องการเห็นหน้าคนที่ตัวเองรักอีกครั้งซึ่งก็ทำให้มาเรียรู้สึกมีกำลังใจขึ้นมาบ้างเมื่อมาเรียเข้ารับการผ่าตัดยาสลบก็ทำให้เธอหวนนึกถึงเหตุการณ์เลวร้ายที่เผชิญมันโหดร้ายเกินกว่าที่มนุษย์คนหนึ่งจะทานรับไหว เช้าวันรุ่งขึ้นการผ่าตัดราบรื่นไปด้วยดีซ้ำเฮนรี่ยังได้พบกับตัวแทนประกันชีวิตที่เดินทางมาช่วยเหลือพวกเขาโดยเคลื่อนย้ายมาเรียไปยังโรงพยาบาลในประเทศสิงคโปร์เพื่อให้เธอได้รับการรักษาพยาบาลต่อไประหว่างทางไปขึ้นเครื่องบินรอบข้างเต็มไปด้วยความสูญเสียที่ประเมินค่าไม่ได้สึนามิฆ่าชีวิตผู้คนนับไม่ถ้วนและสูญหายจำนวนมากขณะเครื่องกำลัง take off ลูคัสพูดในสิ่งที่ค้างคาไว้ตอนแรกเกี่ยวกับแดเนียลว่าท้ายที่สุดแล้วเด็กน้อยคนนั้นได้เจอหน้าพ่ออีกครั้งผมภูมิใจในตัวแม่นะครับที่ไม่ทิ้งให้แดเนียลต้องพบเจอกับชะตากรรมโหดร้ายเพียงลำพังหลังเครื่องทะยานขึ้นฟ้ามาเรียมองออกไปนอกหน้าต่างเพื่อดูบาดแผลแห่งความโศกเศร้าครั้งใหญ่ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยแล้วหนังก็ตัดจบแต่เพียงเท่านี้ครับ26 ธันวาคมปี 2004 เวลา 7:58 น.ตามเวลาประเทศไทยเกิดแผ่นดินไหวรุนแรงโดยมีจุดศูนย์กลางอยู่บริเวณตะวันตกเฉียงเหนือของเกาะสุมาตราประเทศอินโดนีเซียห่างจากจังหวัดภูเก็ตประมาณ 580 กิโลเมตรที่ละติจูด 3.4 องศาเหนือลองจิจูด 95.7 องศาตะวันออกขนาดความรุนแรง 8.9 ริกเตอร์ส่งผลกระทบเกือบทุกจังหวัดในภาคใต้โดยแผ่นดินไหวก่อเกิดคลื่นน้ำขนาดใหญ่ที่เรียกว่าสึนามิถมใส่ประเทศอินโดนีเซีย อินเดียศรีลังกา และมาเลเซียอย่างรุนแรงหนึ่งในนั้นคือประเทศไทยที่ถูกทำลายเป็นวงกว้างมากกว่า 6 จังหวัดในภาคใต้ประกอบไปด้วยภูเก็ต พังงา ระนอง กระบี่ ตรัง และสตูลทำให้มีผู้เสียชีวิตราวๆ 5,400 คน บาดเจ็บกว่า 8,000 คน และสูญหายอีกจำนวนมากโดยยอดรวมผู้เสียชีวิตทั้งหมดจากโศกนาฏกรรมครั้งนี้มีมากกว่า 227,000 รายทั่วโลก แต่เดี๋ยวก่อนสำหรับคนที่สนใจ YouTube Premium ราคาถูก ก็อย่าลืมแอดไลน์ที่อยู่ใน Description หรือจะสแกน QR Code ที่ปรากฏบนหน้าจอก็ได้ครับ The Impossible ได้คะแนนจากเว็บ IMDb อยู่ที่ 7.5 คะแนน และเว็บ Rotten Tomato อยู่ที่ 81%หากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามเอาไว้ด้วย เพื่อจะได้ไม่พลาดรับชมสปอยหนังเรื่องใหม่ในคลิปต่อไปครับ